ประวัติและความเป็นมาของ KHANOMTHAI สมัยสุโขทัย KHANOMTHAI มีที่มาคู่กับชนชาติไทย จากประวัติศาสตร์ที่ติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ คือ จีนและอินเดีย ในสมัยสุโขทัย มีส่วนช่วยส่งเสริมการแลกเปลี่ยน วัฒนธรรมด้านการกินร่วมไปด้วย สมัยอยุธยาเริ่มมีการเจริญสัมพันธ์ไมตรีกับต่างประเทศ ทางชาติตะวันออกและตะวันตก ไทยเรายิ่งรับเอาวัฒนธรรมด้านอาหารของชาติต่างๆ มาดัดแปลงให้เหมาะสมกับสภาพเป็นอยู่ เครื่องมือ เครื่องใช้ วัตถุดิบที่หาได้ ตลอดจนนิสัยการบริโภคของคนไทยเอง จนบางทีคนรุ่นหลังแทบจะแยกไม่ออกเลยว่าอะไรคือ KHANOMTHAI แท้ๆ อะไรที่เรายืมเขามา เช่น ทองหยิบ ทองหยอด และฝอยทอง หลายท่านอาจคิดว่าเป็นของไทยแท้ๆ แต่ความจริงแล้วมีต้นกำเนิดจากประเทศโปรตุเกส โดยมารีกรีมาหรือท้าวทองกลีบม้า เกิดเมื่อ พ.ศ. 2201 ชีวิตช่วงหนึ่งของท้าวทองกลีบม้า ได้เข้าไปรับราชการในพระราชวังตำแหน่ง หัวหน้าห้องเครื่องต้น ระหว่างที่รับราชการได้สอนการทำขนมหวานจำพวก ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ทองพลุ ทองโปร่ง ขนมผิง อื่นๆ ให้แก่ผู้ทำงานอยู่กับเธอและสาวๆเหล่านั้น ได้นำมาถ่ายทอดต่อมายังแต่ครอบครัวกระจายไปในหมู่คนไทยมาจนปัจจุบันนี้ว่ามารีกรีมาหรือท้าวทองกลีบม้าจะมีชาติกำเนิด เป็นชาวต่างชาติ แต่เธอก็เติบโตมีชีวิตอยู่ในเมืองไทยจวบจนสิ้นอายุขัย ความหมายของ KHANOMTHAI หมายถึง อาหารชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่กับข้าวแต่เป็นอาหารที่รับประทานตามหลังของคาว เช่น ในอาหารมื้อกลางวันมีก๋วยเตี๋ยวไก่เป็นของคาว ผู้รับประทานอาจจะรับประทานทับทิมกรอบเป็นของหวานเป็นต้น เมื่อบริโภคอาหารมื้อสำคัญสำคัญ เช่น มื้อเช้า มื้อกลางวัน มื้อโภคทั้งของคาวและของหวาน สิ่งของหวานอาจเป็นขนมหรือผลไม้ก็ได้ KHANOMTHAI แท้ๆต้องมีกลิ่นหอม หวาน มัน มีความประณีตที่เกิดขึ้นตั้งแต่การเตรียมส่วนผสมจนกระทั่งวิธีทำ ขนมหวานของไทยนั้นมีรสชาติหวานและกลิ่นหอมที่ได้จากเทียนอบ มีรูปลักษณ์อันงดงามเกิดจากการประณีตบรรจงประดิษฐ์ให้อาหารทั้งสวยน่ารับประทานในการมอบของขวัญที่ทำจาก KHANOMTHAI ในงานเทศกาลต่างๆ KHANOMTHAI นั้นล้วนแต่มีความหมายแฝงทั้งสิ้น ทั้งนี้เพื่อให้ทั้งผู้ให้และผู้รับได้รับความเป็นสิริมงคลโดยทั่วกัน โดยมีความหมายที่ดีดังนี้ ขนมชั้น หมายถึงความเจริญเป็นชั้นที่สูงขึ้น ขนมถ้วยฟู หมายถึงความเจริญฟูเฟื่อง ขนมทองเอก หมายถึงชีวิตที่เป็นหนึ่งตลอดกาล ขนมทองคลุก หมายถึงความเจริญมีชื่อเสียงโด่งดัง ขนมลูกชุบ หมายถึงความน่ารักน่าเอ็นดู ขนมมะพร้าวแก้ว หรือข้าวเหนียวแก้ว ที่สื่อถึงแก้วอันประเสริฐ ขนมเสน่ห์จันทร์ หมายถึงความมีเสน่ห์ดุจดังดวงจันทร์วันเพ็ญ ขนมตาล หมายถึงชีวิตที่หวานราบรื่น ประวัติทองหยิบ ทองหยิบเป็นโบราณที่อยู่ในชุดของขนมที่ใช้ในงานมงคลต่างๆ เพราะขึ้นต้นด้วยทอง ซึ่งมีลักษณะและสีคล้ายกัน ทั้งทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง ดังนั้นเมื่อนำไปใช้เป็นชุดทั้งหมด ซึ่งนอกจากถือเคล็ดที่ชื่อขนมทองแล้วยังถือเคล็ดชื่อต่อท้ายคือหยิบ หมายถึงหยิบเงิน หยิบทอง อันจะนำไปสู่ความร่ำรวย ประวัติผู้จัดทำ นายเอกพันธ์บุญศรี เลขที่ 14 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/3 โรงเรียนขุนตาลวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 36